เลิกเรียนแล้วก็จะมาออกกำลังกายแล้วก็ เล่นบ้าง สักประมาณสัก5:30อะไรอย่างเงี้ยจะมีเด็กๆมาออกกำลังกายนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ มาออกกำลังกายหลังเลิกเรียนนะคะ สักประมาณสัก5:30อะไรอย่างเงี้ยจะมีเด็กๆมาออกกำลังกายนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ มาออกกำลังกายหลังเลิกเรียนนะคะพานะกับบรรยากาศยามแลงนะคะ ทุกคน บรรยากาศนะคะ หมู่บ้านนี่แหละค่ะ แต่ว่าคือช่างเขามาทำบ้านนะคะ ก็เลยต้องออกมาจอดข้างนอกนะคะกลัวเศษอะไรที่เขาเจียนะคะ มันกระเด็นใส่นะคะทุกคน เลิกเรียนแล้วก็จะมาออกกำลังกายแล้วก็ เล่นบ้าง เดี๋ยวพลอยพัชชาก็จะเดินไปเอารถนะคะ เพราะว่าเอารถมาจอดไว้ข้างนอกนะคะ บริเวณในพลอยพัชชาก็จะออกมานั่งเล่นนะคะ นั่งเล่นนะคะ รับอากาศ ลมนะคะ รับลมเย็นๆนะคะลมเย็นๆช่วงเย็นๆนะคะ สักประมาณสัก5:30อะไรอย่างเงี้ยจะมีเด็กๆมาออกกำลังกายนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ มาออกกำลังกายหลังเลิกเรียนนะคะอาร์ตนะคะเล่นบอลนะคะบางคนก็มาปั่นจักรยานนะคะ ทุกคน บางคนก็มาวิ่งจ็อกกิ้งออกกำลังกายนะคะ ทุกคน ว่าเขาทำแบบไหนนะคะ ถูกใจเราหรือเปล่านะคะ เผื่อเขาต้องการอะไรด้วยนะคะ เราก็คอยดูเขานะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ ค่ะนะกับบรรยากาศยามแลงนะคะทุกคน บรรยากาศนะคะ วันนี้ช่างมาทำบ้านนะคะทำบ้านพลอยพัชชานะคะ ต่อเติมบ้านนะคะ หลังบ้านนะคะ ก็เลย สวยงามมากนะคะ นี่นะคะทุกคน สวยงามนะคะ ดอกไม้นะคะทุกคน มาจอดไว้ตรงนี้ร่มดีนะคะ ทุกคนจนเกินไปนะคะ ทุกคน กำลังอยู่นะคะ กำลังได้อยู่นะคะ ทุกคน เลิกเรียนแล้วก็จะมาออกกำลังกายแล้วก็ เล่นบ้าง สวัสดีทักทายยามเย็นนะคะ เพื่อนๆ ยามเย็นนะคะ อากาศนะคะยังร้อนอยู่เลยนะคะ ที่ชลบุรีนะคะ ทุกคนก็จะเกินไปนะคะ ทุกคน กำลังอยู่นะคะ กำลังได้อยู่นะคะ ทุกคน ก็จะเกินไปนะคะ ทุกคน กำลังอยู่นะคะ กำลังได้อยู่นะคะ ทุกคน สวัสดีทักทายยามเย็นนะคะเพื่อนๆ ยามเย็นนะคะ อากาศนะคะยังร้อนอยู่เลยนะคะ ที่ชลบุรีนะคะ ทุกคน นะคะ บรรยากาศนะคะบรรยากาศหมู่บ้านนะคะ ทุกคน จะเป็นแบบนี้นะคะ สักประมาณสัก5:30อะไรอย่างเงี้ยจะมีเด็กๆมาออกกำลังกายนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ มาออกกำลังกายหลังเลิกเรียนนะคะ สวยงามมากนะคะ นี่นะคะทุกคน สวยงามนะคะ ดอกไม้นะคะทุกคน วันนี้ช่างมาทำบ้านนะคะทำบ้านพลอยพัชชานะคะ ต่อเติมบ้านนะคะ หลังบ้านนะคะ ก็เลย พานะกับบรรยากาศยามแลงนะคะ ทุกคน บรรยากาศนะคะ อาร์ตนะคะเล่นบอลนะคะบางคนก็มาปั่นจักรยานนะคะ ทุกคน บางคนก็มาวิ่งจ็อกกิ้งออกกำลังกายนะคะ ทุกคน นะคะ บรรยากาศนะคะบรรยากาศหมู่บ้านนะคะ ทุกคน จะเป็นแบบนี้นะคะ พลอยพัชชาก็จะออกมานั่งเล่นนะคะ นั่งเล่นนะคะ รับอากาศ ลมนะคะ รับลมเย็นๆนะคะลมเย็นๆช่วงเย็นๆนะคะพานะกับบรรยากาศยามแลงนะคะ ทุกคน บรรยากาศนะคะ บรรยากาศนะคะบรรยากาศหมู่บ้านนะคะ ทุกคน จะเป็นแบบนี้นะคะ อากาศก็จะเหมือนเดิมค่ะในหมู่บ้านนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีต้นไม้นะคะ ที่สวนสาธารณะหมู่บ้านนะคะ กลางหมู่บ้านเลยนะคะ ในหมู่บ้านพลอยพัชชาก็จะมี200กว่าหลังคานะคะ ก็ไม่เยอะมากไม่น้อย สักประมาณสัก5:30อะไรอย่างเงี้ยจะมีเด็กๆมาออกกำลังกายนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ มาออกกำลังกายหลังเลิกเรียนนะคะอาร์ตนะคะเล่นบอลนะคะบางคนก็มาปั่นจักรยานนะคะ ทุกคน บางคนก็มาวิ่งจ็อกกิ้งออกกำลังกายนะคะ ทุกคน ก็เขาทำแบบไหนนะคะ ถูกใจเราหรือเปล่านะคะ เผื่อเขาต้องการอะไรด้วยนะคะ เราก็คอยดูเขานะคะ พลอยพัชชาก็จะออกมานั่งเล่นนะคะ นั่งเล่นนะคะ รับอากาศ ลมนะคะ รับลมเย็นๆนะคะลมเย็นๆช่วงเย็นๆนะคะอาร์ตนะคะเล่นบอลนะคะบางคนก็มาปั่นจักรยานนะคะ ทุกคน บางคนก็มาวิ่งจ็อกกิ้งออกกำลังกายนะคะ ทุกคน ดอกลีลาวดีค่ะเพื่อนๆสวยๆนะคะ ยืนใกล้ๆนะคะ เพื่อนๆมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ เพื่อนๆหอมๆนะคะนะกับบรรยากาศยามแลงนะคะ ทุกคน บรรยากาศนะคะ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะ ทุกคน นะคะ ต้องคอยดูนะคะคอยดูนะคะว่า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ สวยงามมากนะคะ นี่นะคะทุกคน สวยงามนะคะ ดอกไม้นะคะทุกคน ค่ะนะกับบรรยากาศยามแลงนะคะทุกคน บรรยากาศนะคะ อากาศก็จะเหมือนเดิมค่ะในหมู่บ้านนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีต้นไม้นะคะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศหมู่บ้านนะคะ ทุกคน จะเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้ช่างมาทำบ้านนะคะทำบ้านพลอยพัชชานะคะ ต่อเติมบ้านนะคะ หลังบ้านนะคะ ก็เลย สวยงามมากนะคะ นี่นะคะทุกคน สวยงามนะคะ ดอกไม้นะคะทุกคน สักประมาณสัก5:30อะไรอย่างเงี้ยจะมีเด็กๆมาออกกำลังกายนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ มาออกกำลังกายหลังเลิกเรียนนะคะ สวัสดีทักทายยามเย็นนะคะ เพื่อนๆ ยามเย็นนะคะ อากาศนะคะยังร้อนอยู่เลยนะคะ ที่ชลบุรีนะคะ ทุกคน สวัสดีทักทายยามเย็นนะคะ เพื่อนๆ ยามเย็นนะคะ อากาศนะคะยังร้อนอยู่เลยนะคะ ที่ชลบุรีนะคะ ทุกคน นะคะ บรรยากาศนะคะบรรยากาศหมู่บ้านนะคะ ทุกคน จะเป็นแบบนี้นะคะ นะคะ บรรยากาศนะคะบรรยากาศหมู่บ้านนะคะ ทุกคน จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีทักทายยามเย็นนะคะเพื่อนๆ ยามเย็นนะคะ อากาศนะคะยังร้อนอยู่เลยนะคะ ที่ชลบุรีนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ นะคะที่สวนสาธารณะหมู่บ้านนะคะ กลางหมู่บ้านเลยนะคะ หมู่บ้านพลอยพัชชาก็จะมี200กว่าหลังคานะคะ ก็ไม่เยอะมากไม่น้อย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะ ทุกคน นะคะ ต้องคอยดูนะคะคอยดูนะคะว่า สวัสดีทักทายยามเย็นนะคะ เพื่อนๆยามเย็นนะคะ อากาศนะคะยังร้อนอยู่เลยนะคะ ที่ชลบุรีนะคะ ทุกคน อากาศยังร้อนอยู่นะคะ ร้อนมากนะคะขนาด5 โมงแล้วนะคะ ทุกคน ไว้นะคะที่สวนสาธารณะหมู่บ้านนะคะ กลางหมู่บ้านเลยนะคะ หมู่บ้านพรประชาก็จะมี200กว่าหลังคานะคะ ก็ไม่เยอะมากไม่น้อยนะคะ ที่สวนสาธารณะหมู่บ้านนะคะ กลางหมู่บ้านเลยนะคะ หมู่บ้านพรประชาก็จะมี200กว่าหลังคานะคะ ก็ไม่เยอะมากไม่น้อย เลิกเรียนแล้วก็จะมาออกกำลังกายแล้วก็ เล่นบ้าน